สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับ วันนี้เราก็มาเอาน้องเขียวกลับครับผม นะครับ เนื่องจากไม่มี บุคลากรของเรา เร่งรถส่งลูกค้าครับ ก็เลยมารับน้องเขียวกลับครับผม นี่ตอนนี้ก็เหลือ200ครับไมโคร200รถดั้มก็เหลือประมาณ กี่ทีมเนาะก็เหลือไม่ประมาณ20กว่าคันครับ ธนทรัพย์ ตอนนี้เขาเท ขึ้นมาเทด้านหน้าแล้วครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ ผู้สดหน่อย วันนี้ได้กี่เที่ยว โอ้รถหล่อทั้งหล่อทั้งแรง คู่กับร็อกกี้ ไหนได้กี่เที่ยวแล้ว ฮะ
30เฮ้ย
30เขาว่าเท่าไหร่30
30เหรอ
โอ้30โอ้ นี่คนดินไปไหนนี่ คนเอามาเทนี่คนไปคนกลับแล้วมั้งนี่
ได้สองรอบเอง
จริงวะทางวันสองรอบ โอ้โห นี่ล็อกที่เท่าไหร่แล้ว ล็อกที่เท่าไหร่แล้ว ล็อกเสร็จล็อกที่เท่าไหร่แล้วนี่
รอบที่เท่าไหร่รอบที่สอง
ล็อกที่สอง โอ้30กว่าเที่ยวแล้วอยู่ได้แล้วเนาะ อ๋อ
300ก็เอา
ฮะ
เรือวันละ300ก็เอา
เอาวันละ300ค่าแรงขั้นต่ำ แรงเด้อรถนี้นี่ไม่ธรรมดาแล้วนี่เห็นอย่างงี้นี่ ไหนเดี๋ยวไปดูทีมงานโน้นก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปดูทีมงานรถแรงก่อน พรเพลิน เดี๋ยวไปดูทีมงานพรเพลินครับ โอ้ทีมงานพรเพลินครับเสียเป็ด เสียเป็ดเสียเป็ด นี่เท่าแก่นี่จะเป็นเท่าแก่ครับเสียเป็ดเสียเป็ด ตัวแรงตัวแรง โอ้สงสัยจะเลิกงานแล้วนี่ ต้องเท่าแก่ขับเอง ทีมงานพรไพลินครับผม ทีมนี้เราเคยร่วมงานกันครับ กี่เที่ยวแล้วนี่วันนี้ได้กี่ร้อยเที่ยว
200 กว่าเที่ยวเกือบ 300 แล้วครับ
โอ้นี่ครับ 200กว่าเที่ยวครับผมทีมงานคอนเพลิน เสียเป็ดขับเองมั้ยเนี่ย
จะเป็นขับเองครับ
อ๋อ เอาไมโครกลับวันนี้มาย้ายไมโครกลับ
นึกว่าเสียจะมาขุดอีกเลยเห็นแมคโครไว้
แต่ตอนแรกจะมาอยู่พอดีว่า
จอดตากฝนไว้ ตากแดด
ฝนตกเร่งส่งรถลูกค้าอะไรด้วยก็เลย
ครับ
เอากลับก่อน
เห็นเสียอันในสดอยู่ว่าเอ้าทำไมเสียไม่มาเอารถวะ
นั่นแหละ200กว่าเที่ยวครับอันนี้ ร็อกกี้ครับ โอ้ปลายเดียวก็ลั่นได้ครับ นี่ ปลายเดียว แรงจัดครับคันนี้ ใส่เยอะครับ ต้องช่วยกันแบกครับผม เที่ยวสุดท้ายแล้วเที่ยวเลิกงานครับ อันนี้คันสุดท้ายบ่
ขั้นหนึ่งครับ
อีกคันหนึ่งเนาะ เอาเที่ยวสุดท้ายก่อนเลิกงานครับผม เหลือกี่ทีมตอนนี้
เหลือ อยู่ 3-4 ทีมครับ
3-4 ทีมเนาะ
แล้วก็เข้ามาธนทรัพย์เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้อีกคันหนึ่ง
อ่ะถอยมาละ เอาเป็นไงลูกพี่เสียงเอื่อยๆนาว โอ้ โอ้ยยังไม่ถึงที่เลย โอ้ใส่มาเยอะครับสายเบรก ดินหนืด แน่สามชายอีก ใส่มาเยอะครับผมต้องช่วยกันแบกครับ ดินก็เริ่มน่วมครับผม เอา งานเข้าแล้ว มายังไงเท่าแก ดันดากหน่อย เสียเป็ดครับเสียเป็ด กรไพลิน เรียบร้อย อ่ะ โอ้ นี่ ท่อลั่นพี่น้อง โอ้ แรง แรง โอ้ แสบแก้วหูเลย เรียบร้อย เสิร์ฟถึงที่ครับ ลายเดียวครับ สมอเงิน เลิกงานแล้วครับผม แมคโครคันเดียว 200 คันเดียวใช่ไหมนี่
ครับ 200 คันหนึ่ง
โอ้ ได้คนละ เฉลี่ยไปได้คนละ 30 กว่าเที่ยวใช่ไหมนี่ ได้ไหมวันนี้
วันนี้น่าจะได้คนละเกือบ 40 กว่าเที่ยว
โอ้ นี่ครับ 40 กว่าเที่ยว 200 กว่า เทเต็มนี่เลยบ่
ครับ โน่น ลงไปโน่นเลยครับ
อ๋อ นี่เทบริเวณนี้ครับผม โอ้ โอเคครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เราก็มารับน้องเขียวกลับบ้านกันครับ ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ